เอาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีนี่นะครับสายยาง แล้วก็มีด แล้วก็กาวตาช่างหรือจะเป็นกาวยางก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับขวดพลาสติกจะเป็นขวดอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สว่านนะครับเดี๋ยวเราต้องเอามาเจาะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราเจาะฝา กันก่อนนะครับ เจาะให้เป็นรูเพื่อจะได้เอาสายยางเนี่ยแย่นะครับ นี่ครับเป็นรูแล้ว แล้วนี่นะครับเราเจาะ รูด้านหลังนี่อีก นะครับอันนี้เราก็เอาสาย แย่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องลึก แล้วเราก็เอา กาวนะครับหยอดกันมันซึมออกมานะครับ ถ้าเป็นกาวยางยิ่งดีนะครับ กาวนี้อาจจะ กันซึมไม่ค่อยดี แล้วเราก็ เอาอีกอันนึงนี่ตัด สายนี้นะครับ สักแค่นี้ก็พอ หรือต้องการยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วนี่เราก็เอามาใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนท่าครับ อันนี้ครับเข้าไปแล้ว แล้วเราก็เอากาวหยอดเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็เอามาปิดตรงนี้ เดี๋ยวรอให้กาวแห้งนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองน้ำกันเลย นะครับเดี๋ยวมาลองน้ำกันนะครับ สายจุ่มลงไป แล้วก็มาดูปลายสายกันนะครับ นี่นะครับถ้าสมมุติว่า เราไม่มีตัวนี้เราก็ต้องใช้ปากดูดน้ำถึงจะมาจากถังนู้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องไปดูดนะครับเนี่ยเอาแค่วิธีทำงานก็คืออันนี้ครับเนี่ยเอามืออุดอันนี้ แล้วก็บีบนี่นะครับ มาแล้วครับน้ำนี่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเราดูดน้ำมัน ถ้าเราดูดน้ำมัน เราก็ไม่ต้อง โดนน้ำมันเข้าปากนะครับเป็นการ ใช้งานได้ดีเลยครับเนี่ยออกดีเลยนะครับ ก็เป็นวิธีทำที่ไม่ยากนะครับใช้อุปกรณ์เหลือใช้นะครับ นี่คือขวดโค้กนะครับที่ไม่ใช้แล้ว มันก็มีข้อดีเยอะเลยนะครับเนี่ยเรา ถ้าอย่างเราไปดูดน้ำมันนะครับเนี่ย เราก็ น้ำมันจะได้ไม่เข้าปากนะครับเพราะว่าบางทีดูดแล้วดึงสายออกจากปากไม่ทันน้ำมันก็เข้าปากนะครับหรือเราดูดน้ำ เราก็ไม่ต้องไปใช้ปากดูดนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ